แต้มแรกแหกหมานอู้ อู้ ขั้นเบ็ดหายพี่น้อง หลังหนึ่ง พักไว้นี่ครับ ถอนเลยติมันจังได หาอะไรเลยน้ำฝัง กับผมก็สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง ยามบ่ายๆหลังฝนตกพี่น้อง ยังรินอยู่เลยนะครับ พอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาปักเบ็ดนะครับหมายทงหน้าพี่น้อง หมายทงหน้าเด้อนะครับ กำลังขุดเหยื่ออยู่ฝนตกลงมาพี่น้องว่าแต่สิบ่เซากิโลมากก็ยังตกอยู่ นะครับพอมาฮอดหมายแล้วก็ พอไปปล่อยครับผม เอานะครับมื้อนี้ได้เบ็ด นะครับ นี่ มา สามสิบไปไม่ หกสิบโอ้ยคิดเป็นอย่างสามสิบหกสิบขั้นพี่น้องหกสิบกว่าขั้นนะครับ นะ ก็ได้เหยื่อไส้เดือนมาครับมื้อนี้ เนาะ ไม้ก็นี่แหละครับ วังบายบายนี่ย่างย่างเลาะกันแท้มานี่ปลาเลียนพี่น้องเป็นโตเลยเห็นเป็นโตเลยครับ เลียนเต็มเลยนะครับบ่ฮู้ว่า สิกินเหยื่อเฮาบ่เนาะเหยื่อครอบจักรวาลเด้อครับมื้อนี้เอา นะครับขออนุญาตใส่ก่อนเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนใส่พี่น้องเบิ่งดอกครับผม นี่ครับ จังมาลุ้นยามนำกันเนาะเหยื่อก็บ่หลายพี่น้องคือสิได้แบ่งครึ่ง ตัวหนึ่งใส่สองคันนะครับ เนาะ เอา รอติดตามเบิ่งพี่น้องรอลุ้นเบิ่งนะครับ สิมานบ่ ครับผมพี่น้องก็สวัสดีพี่น้อง ตอน หัวค่ำพี่น้อง ได้เวลาเฮายาม เบ็ดกันละนะครับ โอ้ หล่อนดีครับ <laughs> นี่ครับ กะ รู้สึกว่าเนี่ยนี่สิหล่อนเร็วพี่น้องทั้งกระปูทั้งปลาหน่อยเนาะหล่อนดีเป็นอะไรเอ้านะครับหลังนี้หล่อนนะครับ ไป เสียบเนี่ยนะครับ รุ่น ยามเบิ่งพี่น้องเพิ่งได้สองสามหลังยามมานะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจังใดเนาะน้ำตื้นๆพี่น้องบ่ค่อยมีน้ำปานใด อ่ะพี่น้องครับ ก็รู้สึกว่าจะ ได้เสียบเหยื่อสุหลังพี่น้องเหยื่อไส้เดือนนี่ โอ้ ปลาบ่ถือเลยครับตอนนี้ยามยามมาประมาณครึ่งหนึ่งละ เนาะ เอา นี่ครับยางผ่านมารุ่นรุ่นกันต่อพี่น้องสิคือบ่ อืม น้ำตื้นๆ เอาพี่น้องเลย <laughs> หมองแรกบ่คือเลยพี่น้อง เงี้ยหล่อนสุหลัง <coughs> เงี้ยหล่อนสุหลังครับผม หมองนี้ก็ใส่ประมาณโอ้ จากหลังยี่สิบหลังได้อยู่วะ นะครับ สิคือบ่ อืม มาใส่นี่ปลาคออยู่นี่แหละตัวหนึ่ง เป็นไง เหยื่อสบายดี เหยื่อห้องก็สิเบิดแล้วครับ ไป บ่ได้ปลาจักตัวพี่น้องโอ้ยปลาเข็งก็บ่ถือ บ่ถือเนี่ยบอกปลาหมอคางดำเนี่ย <laughs> ตามกระแส มันสิบ่มีอีหลีติปลาพี่น้อง มีตบเบ็ดผมอยู่เด้ แต่ว่าบ่ถือเบ็ดครับผม หลังนี้ก็บ่ หล่อนตามเคย อีปูหลายครับผมแถวนี้ เนาะเสียบเมียคือเก่าล่ะครับ ถือกะสิถ่ายเบิ่งนะครับบ่ถือกะสิ <laughs> ถามอื่นเศร้าแล้วครับผม เดี๋ยวจะเชื่อพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมันกัดกินเบิดปู เดี๋ยวจะเชื่อยังวะ โอ้โห ย่างกลับมาเลยครับนี่ <laughs> อืม มีแต่ปูกินครับผมเนี่ยนี่ไส้เดือน ห้าสิบกว่าหลังว่าแม่นสิไปน้ำปูเบิดเด้ เสียบเหยื่อหมดแล้วครับ กำลังย่างกลับก็สิไปรถ เอานะครับ <laughs> บ่ได้พ่อหางพี่น้องเดี๋ยวจังใดมาลุ้น นำกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับผมว่าสิถืกบ่ ว่าสิมาใส่ ปลาดุกคักๆเด้นี่ โอ้ ปวดขามืดหล่อนแต่เหงื่อครับผม เอาคืนนี้ ฝันดีพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับ ครับผมสวัสดีพี่น้องตอนเช้าพี่น้อง ฮ่ากูเบ็ดพี่น้อง ก็ เมื่อคืนนี้ นิ่มสิ่ง เอามาเบิ่งตอนเช้าพี่น้อง ได้มาแล้วประมาณสี่คัน นะครับ นิ่มสิ่ง อุ้ย อันนี้มีอาการ คือบ่ หักเลยครับ พันคักพันแหน่แต่เอียนดีวะ เหมือนเอียนเลย แม่มขาดพร้อมแม่นบ่ โอ้ตะขอมันพันอยู่ปลายครับ หัก หักแล้วก็ขาดพี่น้องกันนี่ สภาพแบบนี้เหมือนเอียนเลยครับ เหมือนปลาไหล เอานะครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ยามได้สี่หลังกัน ยังไม่เห็นตัวอยู่ ข้างหน้ามีอาการพี่น้อง อู้ ยังระบาดเนี่ย ไอ้ดุกไอ้ดุกพี่น้อง ดุบดุบดุบเลยเบิ่งขั้นกลมเลยครับ ถุงไปลงมาว่าแต่สิบ่มีตัว ไอ้ดุก แต้มแรกแหกหมานอู้ มาแล้วแต้มแรกโอ้ยหลุดหลุดหลุด หลุดพอดี แม่บ่มีหม่องใส่ โอ้เสียยางขึ้นไปเอาแนวใส่แล้วครับ ว่าแต่สิประมาณไหม โอ้โห ใสสวย บักสามตัวโลได้อยู่ครับนี่สี่ตัวโลนี่ เฮ้อแต้มแรก โอเค เอาพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเอา ถุงมาใส่ก่อน โอ้ ว่าแต่สิบ่ถือครับผมก็เลยไปเอาลงมา ไป มันมัน หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ มุนอีกแล้ว ดูบ่ โอ้ยช่อนเล็ก โอ้ยยังบ่ตายพร้อม เอาเตรียมสองพี่น้อง เติมกันไป คิดสภาพ <laughs> ก็เป็นตลอดเนี่ย ช่อนเล็กช่อนเล็ก แต้มสองเช้านี้อ่ะ นี่ครับ เก็บ ปล่อยไปกับบรอดหรอก เอาละ ตอนเช้ามีตัวครับตอนเช้า ปลาปลาดุกอ้วนครับ หลังนี้เด้ หลังนี้นิ่มซิ่ง โอเค ไปลุยกันต่อพี่น้อง เอาพี่น้อง โซนนี้ก็ปูหลายๆเด้แต่ว่าหลังนี้ เบ็ดกลมครับ เบ็ดโค้งเลย คือบ่ โอ้ สภาพมีแต่แบบนี้ครับ กินไปอยู่ ม่วนเลย เหลือบ่จักหลังดอกครับสิบกว่าหลัง โอ้ คันเบ็ดหายพี่น้อง หลังหนึ่ง พักไว้นี่ครับ ถอนเลยติไม่จังได หาอะไรเด้น้ำฝั่ง อียะ คันเบ็ดถอนเลย แม่นบ่ล่ะ แม่น จังไดสิหาเห็น <laughs> โอ้ หาครับผมพี่น้อง กา ยามมืดแล้วครับ ประมาณห้าสิบกว่าๆนะครับเกือบหกสิบห้าสิบปลายๆครับผมเบ็ดที่ใส่มือนี้ นะครับนี่ผลงาน ปลาดุก อ้วนๆตัวหนึ่งแล้วก็ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ก็ บ่ค่อยปานใด <laughs> รู้สึกว่าคันเบ็ดมีอาการหลายอยู่ครับช่วงเช้านี่นะครับแล้วก็ ว่างหันเนาะ รู้สึกว่าคันเบ็ดหายครับผม มีร่องรอยการ ถอนคันอยู่แล้วอะนะครับบ่ได้ลืมดอกนะครับ แต่ก็ยืนเบิ่งบักโดนแล้วครับย่างหาบ่เห็นเนาะ ก็ถามมัน <laughs> คันเบ็ดถอนนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้พี่น้อง ช่วงนี้น้ำมัน บ่ค่อยมีครับผม น้ำมันน้อยๆหนึ่ง เนาะ เหยื่อ กะหลอดเร็วกับปูหลายหลายพี่น้อง ปูหลายเลย กะ ต้องสู้กับ กับปูน้ำแน่เนาะเหยื่อแล้วก็น้ำบ่มีนะครับ ได้มาเท่านี้แหละ ก็ สิได้ เฮ็ดหยังเนี่ย ขังไว้ก่อนครับ มันบ่ทันออกจากสระพี่น้อง <laughs> ปลา เห็นบ่ได้ยินบ่ เอานะครับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาพี่น้องไปครับผมฝากพี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผม เพื่อที่จะ บ่พลาดเนาะคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมถ้ารุ่นถ้าเบิ่งว่าเฮาสิ ไป เฮ็ดอิหยังนะครับไปออกหมายทางใดก็ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ